คำถามที่เหลือไว้พรุ่งนี้ก็ได้
เดี๋ยวต่อพรุ่งนี้ได้ครับ
ฮะยังตอบวันนี้ได้ใช่ไหม
เออพรุ่งนี้หรือวันนี้แล้วแต่อาจารย์แต่ก็ไม่
สั้นๆไหม
สั้นๆก็มีถามว่า
ไม่ ไม่ยาวใช่ไหม
ถามจากเมื่อวานว่าแผนผังสังโยชน์ที่พระอาจารย์อธิบายเมื่อตอนกลางวัน
อืม
ในพระสูตรเชื่อมโยงกันเป็นสายไหมครับ แล้วที่พระอาจารย์พูดว่าปรับครั้งที่แปดสิบแล้วมีความหมายความว่าอย่างไรอาจารย์
หมายถึงอันเนี้ย ปรับปรุงหรือแก้ครั้งที่แปดสิบ นะ สังโยชน์แปดสิบเนี่ย แก้มาแล้วแปดสิบครั้ง ยังไม่จบนะเนี่ย นะต้องแก้อีกค่อยๆแก้ค่อยๆแก้ไป นี่ก็เอาผืนนงผืนนาอะไรมาให้เรียงลำดับมาให้หมดเลย แล้วให้เห็นนะตั้งแต่แสงมากระทบเนี่ยนะเกิดวิญญาณใช่ไหม เกิดวิญญาณวิญญาณนี่ก็จัดเป็นมานะด้วยนะเห็นนะ ดังนั้นมานะเนี่ยต้องมีสองกลุ่มนะกลุ่มลำแสงกับกลุ่มผืนนานะอืมเห็นนะ <coughs> เพราะว่าพระเจ้าบอกเห็นวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณแล้วไง เนี่ย อุปทานเกิดแล้วมานะเกิดแล้ว ดังนั้นสังโยชน์คือมานะเนี่ยมันมีตั้งแต่ วิญญาณปรากฏแล้ว แล้วเวลาวิญญาณมาปฏิทิตังในรูปก็คิดว่า รูปเป็นตนตนเป็นรูปเวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเกิดมานะตรงนี้อีก เวลาถอนอุปทานโอ้โหถอนกี่ชั้นนะ <laughs> ใช่ไหม โอ้ยถอนละเอียดยิบมากเลย ถอยหลายชั้นนะ พระเจ้าจึงบอกอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า พอละรูปแล้วบางคนโอ้สบายแล้วนึกว่านิพพานละไม่อีกเยอะเลยอีกเพียบเลย นามธรรมอีกต้องสี่ตัวใช่ไหมเนี่ย อืม แต่นั้นผู้ปฏิบัติเนี่ยสำคัญผิดว่าตัวเองได้นิพพานก็มีเยอะไง แต่นั้นการสำคัญผิดผู้เจ้าไม่ว่า อืมนะ แต่ก็มีตัวเช็คให้ไง ถึงต้องบัญญัติเครื่องมือมาเยอะไง ดังนั้นคนได้อารูปเนี่ย <coughs> แสดงว่าโอกาสสำคัญผิดสูงมากเลย ต้องมีธรรมะพิเศษเนี่ยอตมยตามาให้เนี่ย ไว้ปราบพวกเนี้ยพวกได้อารูปเนี่ยโดยเฉพาะเลยอืม นี่ก็พวกปุริสคติเจ็ดก็เอามารวมตรงนี้ไว้หมดนะ เนี่ยแล้วอย่างวิญญาณเป็นพืชเนี่ย มันต้องพืชอันเกิดจากรากต้นผลยอดเมล็ดมันไม่ใช่เมล็ดอย่างเดียวเนี่ย ก็ต้องแก้อีกนะ อืม อันนี้แบ่งตามธาตุเป็นสี่ธาตุแบ่งตามความปราณีตเป็นสามผืนนา ในสามผืนนาเนี่ยก็จะเรียกว่ามีกรรม ถ้าแบ่งเป็นธาตุเนี่ยเรียกว่าเป็นภพ นะ อ่ารูปเวทนาสัญญาสังขารจะเรียกว่าภพ แต่มันก็คือผืนนาเหมือนกัน เห็นไหม ภพเป็นอย่างนี้ชาติเป็นอย่างนี้กรรมเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาคนไปแก้กรรมเนี่ยนะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา คนละเรื่องเลยไหม โหจะเห็นว่าไกลกันมากเลยพระเจ้าจะบอกเธอมีมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดอืม มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย นั้นกรรมไม่มีทางหมดไปได้ นะอืม
ครับ ขออีกคำถามหนึ่งครับ จิตกับสติทำงานต่างกันอย่างไรตัวเดียวกันหรือไม่ครับ
สติแปลว่ามี สติเนี่ยอิมัสมิงสติ สติคือมี ขณะที่จิตมีก็คือสตินี้มี จิตมี นะอะไรมีนามรูปจะมี นี้มีนี้มี เนี่ย ต้องเป็นแบบนั้นอืม ดังนั้นจะจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ นะ ขณะที่จิตมีก็คือสติไง ขณะที่เวทนามีก็สติ เวทนามีอะไรจะมี ตัณหาจะมี นี้มีนี้จะมีนี้เกิดนี้จะเกิดถ้านี้ไม่มีนี้จะไม่มี เข้าอิทัปปัจจยตา เป็นอย่างนี้
สุดท้ายคืนนี้นะครับ ถามว่าข้อที่หนึ่งจะพิสูจน์ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่อย่างไรดีครับ
จะพิสูจน์ ได้อย่างไรมีพิสูจน์ได้ก็คือ อ่า <coughs> โยมต้องทำฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ คือต้องสร้างธรรมอันเป็นเหตุ เหมือนโยมผมอยากจะสร้างจรวดได้ครับงั้นไปเรียนฟิสิกส์ก่อนไป ต้องสร้างธรรมอันเป็นเหตุก่อนถูกต้องไหม ถ้าคุณไม่สร้างเหตุตรงนี้แล้วคุณจะรู้ตรงนี้ได้ยังไง อย่างเงี้ย แล้ว นรกสวรรค์เนี่ยคืออะไร ก็คือภพภพหนึ่ง ใช่ไหม นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยคือภพภพคืออะไรคืออารมณ์ นะคือที่ตั้งของวิญญาณ วิญญาณไปรับรู้ วิญญาณรับรู้อารมณ์ มีไหมล่ะทุกคนคุณรู้อารมณ์ได้ไหมได้ ดังนั้นคนคนนั้นต้องดูวิญญาณของตัวเองดูจิตของตัวเองเนี่ยกำลังพิสูจน์เนี่ย พระเจ้ากำลังพิสูจน์ให้ว่าภพมีจริงนะ ชาติมีจริงนะชาติเป็นอย่างนี้นะภพเป็นอย่างนี้นะ วิญญาณเป็นอย่างนี้นะ บอกวิธีในการที่คนคนนั้นอยากจะเข้าไปรู้ด้วยว่าเธอต้องทำยังไง ถ้าอยากรู้เนี่ย ละนิวรณ์ห้าสิ ละกามพยาบาทเบียดเบียนแล้วเธอจะได้ปฐมฌาน มีวิตกวิจารปิติสุข พอได้แล้วเธอลองละวิตกวิจารเธอจะได้ทุติยฌาน เธอลองละปิตินะเธอจะได้จ ตติยฌานเธอลองละสุขนะเธอจะได้จตุตฌาน พอถึงจตุตฌานเนี่ยพระองค์บอกเป็นจิตที่อ่อนโยนควรแก่การงาน สามารถแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก เมื่อเธอน้อมจิตไปสู่ปุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยเธอก็สามารถรู้ ระลึกชาติในอดีตได้เป็นอเนกชาติ อย่างเนี้ย ก็ตามกำลัง พระเจ้าบอกท่านเนี่ยเห็นพรหมและรู้หนทางไปสู่ความเป็นพรหมด้วย เธอก็เป็นได้เป็นพรหมได้ไม่ต้องไปไหว้หรอกเธอก็เคยเป็นมาแล้วเนี่ย นะ เธอก็เจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสิ เจริญเมตตาได้พรหมกายิกาอาภัสระ นะกรุณา สุภกิณหะมุทิตา เวหพละอุเบกขา อายุเท่าไหร่หนึ่งกับสองกับสี่กับห้าร้อยกับ รู้ไปถึงว่าพรหมเนี่ยอายุเท่าไหร่เวหพละห้าร้อยกับตายแล้วไปไหนไปนรกต่อ รู้จนจบหมดเลยอ่ะ อธิบายละเอียดหมดเลยเนี่ยอืมเนี่ยคือความเป็นพระพุทธเจ้านะ ไม่ได้บอกในสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยเหตุผลบอกทุกอย่างมีเหตุมีผล สมณพราหมณ์เราอื่นเนี่ยพูดถึงนิพพานเหมือนกันดับเย็นดับเย็นแต่บอกหนทางไปไหมไม่บอกไม่มีใครบอกหนทางอย่างละเอียดละออเป็นลำดับขั้น ของพระเจ้าเราเนี่ยพูดหนทางด้วยพูดปลายทางด้วยพูดหมดครอบคลุมนะเป็นเหตุเป็นผล นะนี่คือความต่างกันนะ <coughs> ก็เป็นประมาณนี้นะ
ก็สุดท้ายถ้าถามว่าจะทำใจไม่ให้โกรธคนที่เราเกลียดง่ายที่สุดด้วยวิธีใด วงเล็บบอกว่าแผ่เมตตาก็ทำแล้วแต่ไม่ดีขึ้นสำหรับการกระทำของเขาครับ
อือ อยู่กับลมอานาปานสติแก้ได้ทุกเรื่องอยู่กับลมก็คือโยมต้อง มีปัญญาด้วยนะ พอโยมโกรธมาปุ๊บโยมดึงกลับมาที่ลม โยมเห็นอะไรเห็นอารมณ์โกรธไหมดับมันหลุดไปใหม่ก็จริงรู้ว่าอ๋ออารมณ์โกรธเกิด ดึงกลับมาใหม่ ดับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆวันหนึ่งโยมจะเห็นนะ พอต่อไปโกรธขึ้นมาโอ้ยเดี๋ยวมันก็ดับเราก็ดึงมันไปดึงกันมาเกิดดับเกิดดับเกิดดับแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างวันหนึ่งก็จะเห็นนะอ๋อกี่รอบแล้วไม่มีอะไร จริงจังเลย ของปลอมหมดนะ พอโกรธครั้งใหม่มาก็โอ้ยเดี๋ยวก็ดับก็หมดราคาไปเรื่อยๆมันจะหมดราคาหมดราคาหมดราคา จนเห็นมากพอเห็นเป็นแสนครั้งล้านครั้งโยมว่านิพพิทาเบื่อหน่ายจะโกรธมาโอ้ยอย่าโกรธเลยเดี๋ยวก็ดับนะ <laughs> ไม่มีราคาไม่มีอะไรแล้วสุขมาก็เท่านั้นทุกข์มาก็เท่านั้นก็เริ่มปล่อยวาง การเห็นเกิดดับก็คืออย่างนี้ประโยชน์อย่างนี้ การจะเห็นก็คือดึงจิตกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักอารมณ์อันเดียวที่เราตั้งไว้ จิตมันไปสร้างอารมณ์ใดก็ตามดึงกลับมาดึงกลับมาปุ๊บเห็นดับทันทีเลย ผู้เจ้าบอกเวลาเธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธ เวลามีนันทิเธอจะเห็นสมุทัย พอเพลินไปจะเห็นเกิดพอละความเพลินจะเห็นดับ สังเกตดีๆจะเห็นเกิดดับเกิดดับเฝ้าดูอยู่อย่างเนี้ย หลุดพ้นได้ นะ
ครับเดี๋ยวเราพักกันสำหรับคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากราบพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ